ต้องใช้เกียร์ต่ำทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ ทางก็จะคดเคี้ยวมากๆ นะฮะ L นะครับ ออโต้นี่ใช้ L ขึ้นนะครับ หมายถึงว่าเกียร์ 1 ของรถธรรมดานะฮะ เอาละครับ โชเฟอร์กำลังตั้งหน้าตั้งตาแล้วครับ ต้องมองข้างหน้าด้วยนะครับ
อุ้ย เสียจังหวะ
ก็เล่น L อย่างเดียวนั่นน่ะนะ เป็นเก้าเกียร์อย่างเดียวบอก
บ่ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอาเฮ้ย ไม่ขึ้นเว้ย
ส่งนะ เปลี่ยนเป็นน้ำมันอ่ะ
เออ สูลงไปหิ้วกันได้นะ
โอ้ย ตาย ตาย เปิดไฟฉุกเฉินไปเลย เอามาหัน ส่งตัว บ่ส่งตัว
เดี๋ยว
ให้เบรกไว้ไว้
เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
บ่ขึ้นบ่ เร่งบ่ขึ้น เน้นๆ เอาอย่างฮ้องกันเนาะ เออ เออ ขึ้นไม่ได้ครับ
เปิดไฟผ่าหมากไปเลย
เน้นๆ เดี๋ยวไหลไปกำน้อยเอากันมา ไหลลงก่อน เดี๋ยว ข้าไหลไปกำน้อย กำน้อย เดี๋ยวสูฮ้องกำน้อย กำน้อยเน่อ
มา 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 ไหนก่อน เอาก่อน เอาก่อน มันทับมาหินแล้ว เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวข้าขึ้น
มีแฮงนี่
อันนี้ เดี๋ยวข้าจะไหลลงหน้อยนึ่ง สูเอามาหินออกก่อน เดี๋ยวข้าจะไหลลง
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไหลลงไปตี้ปู๊นนะ ไปตี้เปียงๆ ปู๊นหน้อยนึ่งนะ
ค่อยๆ มา ค่อยๆ มา มา ไหลมาเรื่อยๆ
มาหินแหละ
โอ้แม่น ตกหลุมหน่อย มา ลงมา
มันเสียจังหวะบะ
ปอ ปอ ปอ
มา สูขึ้นรถเลย
ปอ ปอ ปอ
สูขึ้นรถเลย
ขึ้นได้อยู่เหรอ
ได้
เยี่ยม เอ้า บ่ต้องไปถ่ายมันละ ไป แอว
อุ้ย อะหยังไหม้วะ ควันเนี่ย แต่ควันอย่างวะ
เครื่องบ่มีปัญหา เครื่องมาแฮงเข้ามานี่
เออ เฮ้ย
บ่มีแฮงเลย เครื่องบ่มีแฮงเลย เครื่องบ่มีแฮง รัดรถบ่มีแฮงเลย พอก็ฮู้ละ มันบ่ไป
สู่ห้องแล้ว สู่ห้องแล้ว
มันไปทางหน้าเลย
เออ เดี๋ยวสูยู่กำนึ่งเลย เวลาข้าดันน่ะ ข้าดันสูยู่เลยเด้อ
มันก็คัดอะนี่
เออ มันเหม็นคัดอะ สู่ฮ้องหินก่อน ฮ้องหลังเลย
รถไม่มีแรงนะครับ ประสบการณ์ตัวเองนะครับ อ้าว เบา เบา จะได้
เดี๋ยวข้า อันนี้ข้าเข้าเกียร์แล้วก็สูยู่ไอ้เนอะ เดี๋ยวก่อนเนอะ กำนึ่ง กำนึ่ง ฟังเตี้ย
มายัง
เดี๋ยว เดี๋ยว อยู่เหรอ
รถมีแฮงเลยเนี่ย
โอ้ คลัตช์มันเจ๊งไปแล้วกาบ้าเฮ้ย
เนี่ย รถมีแฮงเนี่ย เสียงอื้อ
อยู่เนอะ
เอ้า เดี๋ยวก่อน บ่ขึ้นเลยอย่างก่อน
โอ้ สงสัยเกียร์คามันเจ๊งไปแล้วป่ะเฮ้ย
ฮะ
ใส่เกียร์มันเจ๊งปะ
ขนาดนั้นเลยกะ
เออ มันบ่เข้าเกียร์อื่นเลย มันเข้าแต่เกียร์หนึ่งอย่างเดียวน่ะ คลัตช์มันมื่นนะ
ฮะ
คลัตช์มันมื่น คลัตช์มันมื่นนะ
โอเค มีข้างเดียว หาได้ข้างเดียว
เอาตะเกียบอะ ใส่สามสองอันเนี่ย
นั่นแล้วไปแล้ว นี่ไง ตอนนี้เนี่ย เอาไม้บุบ เอา นี่ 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 ไม้บุบ เอานั่นนะ
อ๋อ
รถมันมาอีกแต่
เดี๋ยวรอคนมาให้เขาช่วยโยกครับ มันขยับบ่ขึ้นนะ
แอลบ่เข้าไหม
บ่ขึ้นเลย เสียจังหวะ
ก็บอกแล้วให้ย่ำส่ง ย่ำส่ง บ่ต้องไปถ่ายอย่างกันได้ มัวแต่ถ่ายอย่างกันนี่แหละ มันเสีย เออ แต่มีอาการตั้งแต่ปุ้นมาแล้วนะ ที่ขึ้นห้วยอ้อยนะ
ฮะ
มีอาการตั้งแต่ขึ้นบนตรงนั่นแหละ ตามหลักแอลนี่มันบ่ต้องไปย่ำอย่างมันนัก มันก็วิ่งขึ้นเองแล้ว
น่าจะเป็นตี้คลัตช์บะ เกียร์บ่เปลี่ยน
นะ
เออ เดี๋ยวรอมันเย็นขึ้นมา
ถ้ามันยังอยู่ลุ่มมันยังแฟนเนาะ เขากลับรถไปทางพุ่นอ๋อ นี่มันขึ้นมาได้แล้วนี่ นี่บนนี่สำหายนี่ หมดติดเลยนี่ เนี่ยจะได้อย่างนี้กลับลงได้ บ่ฮู้กระจกอ่ะ เดี๋ยวรถเขาสวนมาได้
ไหลละ ไหลละ
บอกกระจกข้างนี่ ข้างหลังเฮ้นี่ ถ้ารถเขาสวนลงมา
ได้ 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 เดี๋ยวเขาดึงจอดก่อนนะ เขามานะ
โอ้ยเนาะ ตามั่นใจแล้ว อันครับ ทีแรกเขาก็ว่าจะไปจวนไปตั้งเวียงสา พุ้นน่ะ บ่ใครมั่นใจเลยนะ แต่นึกว่ารถมันให้อยู่ รถถ้าแก๊สเราบ่ขายดีหรอกฮะ ถ้ารถใจ๊กับน้ำมันแฮงอยู่
โอ้ ข้าว่าแล้ว ฮ้อนขึ้น
ฮะ
ฮ้อนขึ้น
เอ๊ะ ความฮ้อนเนี่ย ความฮ้อนขึ้นจิก่อ
เออ ฮ้อนล้ำไปตะกี้น่ะ
นั่นแหละ
ปั่นหั่นน่ะ
มันบ่ได้พักเหมือนแน่ ตี้เฮาพักกั๋นแต่ละตี้ พักแล้วก็ยังติดเครื่องอยู่ รถแก๊ส ความฮ้อนขึ้นเกินเลย มีน้ำขวดหลายก็แล้ว หดเข้าถึงมันน้ำ
มีหลายอยู่ เออ เดี๋ยวใจเย็นแป๊บนึง
ลองเย็นก่อน เผลอๆ พัดลมติดปัด
มันหนักตวย มันหนักหลังเลยตวย ก็เพราะว่ามันปั่นตังหน้าไปก่อ มันปั่นตังหน้า เดี๋ยวตังหน้ามันเบาไง แต่หลังมันหนัก
นั่น อันยังกระซื้อ ยังกระซื้อ
เออ <laughs> ของอยู่ข้างหลังเยอะ หนักข้างหน้า อยู่บนดอยครับ
เรียบร้อยครับ ไป เจ๊งเลย
ขึ้นไม่ไหวครับ มันเสียจังหวะนิดนึงครับ มันก็เลยขึ้นไม่ได้นะครับ ดูที่ลงขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้สูงจะเท่าตะวันแล้วนะ